อันผู้ใดอยากถือเลขนำกันในวันนี้กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจในช่อง YouTube เพิ่นมาถ่ายทำเพิ่นเสียค่าน้ำมันมาพี่น้อง <laughs> พี่น้องคันบ่ถือเลขในงวดนี้ขายบดอยู่เฮือนค่ะจ่ายค่าเลขเหลือนั่นล่ะมาอยู่วัดค่ะพี่น้อง
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะเมื่อนี้แอดกามาพอเจ้จินดานะคะสิได้สอบถามแนวทางเจ้จินดาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะคะ ค่ะ ท่านใดที่ยังรอเลขของเจ้จินดางวดนี้ก็เป็นแนวทางนะคะสิได้เขาไปสอบถามว่าเพิ่นได้แนวทางตัวใด ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะ เขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้เบิกทรัพย์นาคีนะคะ เบิกทรัพย์นาคีจะเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทุกแนวทางมีความเสี่ยงใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
งามเล่นโตนะจักหน่อยครับพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้จินดา สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์นาคีนะคะนะ
เออ
มื้อนี้อันคุณแม่ย่าเบิกทรัพย์นาคีกับมาหาคนผู้งามคือเก่า
โอ้ยสัวสิพ่อค่ะพี่น้อง
คอยมันคนดังไหมค่ะ เน็ตไอดอลยูทูบ
แมน
<laughs> พี่บ้าในจักหน่อย
งวดบ่หันคือว่าเลขเขาอยู่เลขถูกอะค่ะ
เลขทูบครับพี่น้องเอ้ยเขาคักเขาเนี่ยจะมันเจ็บคักเจ็บเนี่ย
อืม อ๋อคือว่าเจ็บค่ะ
ฮะ เพิ่นซื้อบ่ได้
โอ
เจ้ามือ้เพิ่นเตรียมอันใส่ผู้ขาปั๊บโลดแหม่มันเป็นตะนายบ่
เจ้จินดาค่ะ งวดที่แล้วมาเลขทูบ
ไว้ ผู้ขาเก็บหดเงิน ผู้ขาให้มีนกขัดคาบมา ผู้ขาไปหานกผู้ขา นกก็บอกเลขผู้ขาอีกจะเป็นอีหยังในช่วงนี้กับนกนี่
เอางวดนี้บ่เจ๊
แมน อย่าเฝ้าแล้วข่อยขี่คุยจังไรพวกเจ้าไล่สดบ่เนี่ย ฮะ
<laughs>
ก็คุยถ่าคุยม่วนถ่า
คุยคุยคุยถ่าอันผู้ใดอยากถือเลขนำกันในวันนี้กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจในช่อง YouTube เพิ่นมาถ่ายทำเพิ่นเสียค่าน้ำมันมาพี่น้อง
อยากรวยน้ำเจจินดาจ้า
เสียงหัว
แม่นพี่น้อง จักว่านกไปตัวข่อย
ได้ยินว่างวดนี้สิไปอยู่วัดเตีย
หืม
พี่น้องคันบ่ถือเลขในงวดนี้ขายบดอยู่เฮือนค่ะจ่ายค่าเลขเหลือนั่นล่ะมาอยู่วัดค่ะพี่น้อง
อันนี้เซียนเลขของแท้นะคะ
เสียนเลขของแท้ นี่ล่ะค่ะ
ผมเป็น FC อยากจะได้รางวัลบ้างครับเลขอะไร
พี่น้องขายเต็มแผง
<laughs> โทรสั่งจองได้เนาะค่ะ
โทรสั่งจองได้ค่ะ แต่ว่าต้อง add ไลน์มาถ้าบ่ add ไลน์มาโทรมาซื่อๆบ่ขายเพราะว่าหยังค่ะผู้ขาสิโกงก่อยว่า แมนกระโทรมาซื้อแล้ว
บอกเบอร์โทรพะนะ
บอกเบอร์โทรนะ
เบอร์โทรนะคะ04บ่แมน
แน่
เออ
แน่04ก็ขึ้นก่อน
นั่น
เจ้าละมักสี่ขึ้นก่อนเนาะ
<laughs> ปวดหัว
เดี๋ยวทาพาก่อน
ถ้าพาก้อนข่อยสิใส่มุกเดี๋ยวนี้มุกตัวนี้ฮิตแห้งพี่น้องบ่ได้ข่อยต้องใส่ใน
อืม อืม
YouTube คือกัน
มันสิตกแท่น
ค่ะสวัสดี
แม่นมันสิตก
นะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยาย
เทรน
ค่ะ
น้อยพารวย
ถ้าก่อนผู้ใดมีที่คาดผมไม่ข่อยแหน่
มามวนน้ำเจจินดาเนาะมวนแล้วก็มีโชคมีลาภนำเล่าเด้อเรากำลังสิบอกโตดีโตมานพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้อง กดไลค์กดแชร์มาก่อน ถ้าก่อน จักหน่อยมันสิโดนบ่ฮือ
บ่โดนดอก
มื้อนี้ข่อยก็งามถึงอุ้ย
จังหวะขึ้นกล้องขนาดเลยมื้อนี่
ก็บ่อยากไป ฮะ
มื้อนี้ขึ้นกล้องขนาดเลย
บ่แม่นข่อยสิถือทั้งล่างทั้งเทิงมื้อนี้เนาะ
จงใจจะสือสู้รางวัล
แม่นข่อยสิมาขออนุญาตเพิ่น
ว่า
อืม
เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิวัดภูมิบ้านในสถานที่บัดดงนาเพิ่นจินดาเพชรมณีแก้วนับแต่แม่ตะเคียน แล้วก็นับแต่แม่สายสมรนับแต่ปู่ไผ่จินดาเพชรมณีแก้วขออนุญาตเด้อเจ้าค่ะขอถือเลขในงวดนี้แม่นบ่
จ้ะ
ให้ขออนุญาตถือเลข
แม่นเว้าถูกแล้วเว้าดีแล้วเว้าดีแล้ว
ถือทั้งลอตเตอรี่ถือทั้งลางและทั้งลุมถือทั้งไปใต้ไปลี่ให้ถือเบิด เพราะว่าอยากโลภได้จักหน่อยงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
<laughs>
มักแต่เสียงหัวนี่ล่ะ
พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ข่อยไป
เลียนเลียนเลียน
จ้า
กดละค่ะ
อื ม
ไล่สดนะพี่น้องเด้อเข้ามาเพราะว่าข่อยหั่นสิเว้าเสื้อเลือดนกแก้ว
อืม แชร์ออกไป แชร์ออกไปแชร์ออกไป
แซ่ออกไปค่ะแซ่ออกไปค่ะแซ่คนผู้งามนะคะให้กำลังใจกันเลยนะคะเด้อสิมาเว้าเรื่องเลขสู่ฟังแล้ว
ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์
อ่า
เกิดมันสิหัดคอข่อยตายก่อน เดี๋ยวจะเป้า
อย่าหัดแห้งเด้อ
ข่อยอันจักหน่อยก่อนพี่น้อง พี่น้อง
ตะกี้แม่หัวควนแต่ผู้อื่นมันบัดของเจ้าของแตกแล้วแตกอีกคือกัน
โอ้ ยข่อยเว่าเรื่องลูกได้ละไปเนี่ย
ได้แล้ว
เอาเว้าได้แล้วเว้าโลดเชิญค่ะนิมนต์นิมนต์เจ้าค่ะพารวยมาแต่เนปาลจ้ะ
ก่อน เดี๋ยวข่อยสิเอาเทนรุ่นใหม่
เออ
อินเทนรุ่นใหม่
อ่ะเบอร์
ข่อยบ่มีแนวหัดผม
แก้ปวดหัวเขาเอาเสียบสันในบ่แม่นบ่
แม่น
เอานั่นเด้ผ่าขาวมาเนี่ย
บ่มีแนวหัดผม
ปวดหัวบ่ครับปวดหัวบ่เจ้จินดา
ไว้ผูกคอ
ให้ข่อยเว้าเรื่องหนึงก่อน ข่อยโซอีกก่อนจงไอ้สิว่าบ่ทันเห็น
มันมีหลายช่องบ่ท่านเห็นเนาะค่ะ
มันมีหลายซ่องบ่ทันเห็นผู้ใดเบิ่งแล้วก็อ๋อไป ผู้ใดบ่ทันเบิ่งก็กดไลค์มาค่ะ พี่น้อง
อืม
ผู้ขาไปส่งเละไปส่งลูกไปโรงเรียน มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญละมันปาฏิหาริย์ครับพี่น้อง อีหลี ขับรถมอเตอร์ไซค์แตรไปส่งนกก็บินไปน้ำก้นครับพี่น้อง
อืม
บินไปน้ำก้นกันแล้วจอดรถยกเกิด นกตอนนั้นมันบินน้ำก้นแม่ มันบินคาบอีหยังพวกขาวๆนะแม่ลูกผัดว่า มันคาบเงินว่าซั่น
อืม
จอดเบิ่งมันก็น่าว่าซั่น
นั่นเห็นบ่มันไม่เฮียมาแล้วบ่
ลูกก็ จอดเบิ่งคือกัน จอดเบิ่งแล้วบัดนี้ นกมันเจิดมาใส่หน้ารถเจิดมันต้องลงเสียไหมพี่น้องมันก็เจิดขึ้น ตัวนี้มันก็ปล่อยลงมาใส่หน้าผู้ขาเยื่อยลงเลยแม่พี่น้อง
ไม่หยังล่ะเจ้
เทวดา ปล่อยเลขลงมาให้
ไม่หยังล่ะเจ้บินย่อยลง
นี่แหละ
ปาด
ป๊า ด
2019พี่น้อง
2019
อันนี้บ่อันแนว
2019
201
นกคาบมา
โซ่
นี่แหละ
น่ะ
นิ่งๆเจ้โซ่นิ่งๆเจ้ซื้อนิ่งๆเด้อ
นกข้ามาอยู่ท้องฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง
ป๊
เจ๊อยากรู้
เจ้ซื้อ
าด
ว่านกมันเป็นนกชนิดใดเนาะที่เป็น
นิ่งๆไว้เด้อ
นกคือคาบ
คาบ
บ่ฮู้จักฮู้แต่ว่าโตบักไง
มาคักแท้
บ่ครับ
มันไปน้ำก้นมอเตอร์ไซค์ข่อย
ป้าเลขงามเด้อค่ะพี่น้อืง
อ ม
นี่แหละค่ะ
เจ้
นก
ถือนิ่งๆไว้เจ้ถือนิ่งๆ
ออกหน้าเป็นที่เรียบร้อย20เนาะพี่น้องเนาะ
อืมโตใดแน่ค่ะนั่นเจ้
ยัง19 ได้แล้วบัดนี้
1 2500 2019มันก็ฮู้ว่าผู้ขาเกิดมัน2019นี่นะ
2019
พศเกิดเลย
โอ้มันตรงพศเกิด
พศเกิดข่อยออกแล้ว20ข่อยซื้อตัวไหนบ่ฮู้บ่พี่น้องแล้วค่ะข่อยซื้อ19
เจ้าก็เลยถือก
<laughs> บ่
20
ออก502
มันหามันออกตัวนี้แม่ผู้ขาซื้อตัวนี้แม่
เจ้าซื้อบ่หมดเนาะเจ้
บ่
เอามันหมดเด้อบัดรุ่นน่ะ
ไม่รู้จะเป็นสมพื้นอีจินดามือมันเป็นอีหยังมันคือบ่เขียน20มันไปเขียนอีหยัง19นี่พี่น้องเอ้ย
มันบ่เขียนเอาหมดนี่
อะ มีคนเบิ่งข่อยอยู่ไปเนี่ย
ไม่มีตัวเจ๊
บ่ เอา กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube เพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นทำงาน เพิ่นสิได้มียอดไลค์ยอดแชร์เพิ่นสิได้มีค่าน้ำมันมาหาคนผู้งามพี่น้อง <laughs> นั่นหมาจนเฮา
หมาก็ได้เห่าเออ
งามหลาย พี่น้องเอ้ย
เกิด
มากับ
เดี๋ยวข่อย
หมาออกเสียง
พ่อหมา
ฟ้องกัน อดสาฟังเอาข่อยนะพี่น้องอย่ามาเฮาแถวนี้เห็นบ่คนงามอยู่เนี่ย เสร็จแล้วพี่น้อง ไปขายลอตเตอรี่บ่ได้ขายมันหนาว
อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ผู้ FC ก็โทรมาก็บ่ได้รับเนาะค่ะมันหนาวผู้ขาบ่หนาว เสร็จแล้ว จักมันเงินผู้ใดเฮียอีก <laughs> เก็บเงินเฮีย
เจ้าคือหมานแท้
อืม
เก็บเงินเฮียพี่น้อง
เก็บเงินเฮียได้อันนี้ก็เปลวเงินมาหา
เงินหยังล่ะเจ้ แบงค์หยังล่ะ
เป็นเงินอีหยังผู้ใดละไม่เฮ็ดเงินเฮียก็เก็บมาพี่น้องเอ้ย
เด้อ อันนี้ก็เปลวเด้อ
อืม
แม่นเงินกำหูบ่
ถ้าเป็นผู้ใดแล้ว บ่คืน
2019 เด้อค่ะ
อ้าว
2019เด้อ
บ่ได้ว่าผู้ขาสิคืนนะผู้ขาเก็บแล้วแม่
2019 เด้อ 2019เด้อค่ะ
นี่ค่ะ
2019
ไม่หยังล่ะเจ้
เลขเงิน
ริมา
เอาเงินประเทศ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ลาว
ริมาริบู
หมายเลขเงินนะคะยังมาเป็น 19 คือเก่า
รูเปีย
ใช่ค่ะ
1986
เงินมาจาก
1986
ริมาเงิน
เงินแต่ลิบู
โอ้
ริมาน่าจะมาจากทางอิตาลีบ่
1986
ลิบูลิบู
ริมาริบูนะ
ข่อยก็บ่จักว่าข่อยสิได้จักบาทแต่ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของนี่บ่คืน
ริมาริปูริมาริบูรูเปีย
อย่าคิดว่าผู้ขายสิให้คืนเด้อบ่ได้ให้คืน
ใครเก็บได้
อุ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยไอ้อันดำๆเนี่ย
ข่อยเก็บได้ละแม่ น้องคอเนาะนี่ล่ะค่ะ
1986นั่นน่ะ เอาไว้ถ้าซื้อเลขต่อเนาะเจ๊บ่ขึ้นว่า
บ่คืนแต่ว่าข่อยจักสิได้จักบาทบ่จัก
เด้ตัวงาม
นี่เด้อค่ะ
1986
ข่อยลงไปอีกจักหน่อย
ยกคาบมาให้เจ้จินดา2019เด้อพี่น้อง
มานี่ผู้ค้า ฮอดพันละไปนี่ฮอดพันละไปคนเบิ่งข่อยเนี่ย
ฮอดไปสันจ้า
ฮอดไป
ฮอดไป
ได้ตั้งหลายหมื่นละเจ๊
พันหัวของตะลินโอ้ของสอพระโชค
เท่าใดล่ะ
ก็มา
อันนี้
เอา
องค์หนึ่ง
เท่าใด
เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์นะคะบัดนี้
มาทางดาพารวยด้วยเด้อจ้า
ไปสถานที่แห่งหนึ่งเขาตัวข่อยไปเขาป่ารีบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ
กดไลค์กดแชร์ข่อยนะคะพี่น้อง
ฟังเสียงเจ้จินดาอย่างเดียวหากว่าซัดก็ได้
กดให้แน่ค่ะ ผู้ใดอยากฟังผู้ขาเว้าแน่จักหน่อยก็ผู้ใดบ่รำคาญให้กดให้แน่ค่ะพี่น้อง
2019ค่ะ
ตัวไปใส่ก่อนเขาตัวเขาป่ารีบๆเข้าไปเขาว่าจะมีการบวงสรวง
เอาเงิน 1986บ่ลูก เอาแม่เขียนไว้นำ
เขาป้าเขาคักเขาเรียกเขาไปเขาป้าแล้วผัวว่า นี่น้อยนี่เขาตัวเขาป้ากับผ้าไปมันว่าผัวก็ว่า ไปรถเล่ไปรถ ไปฮอดปางพระองค์ ป้าที่โถเขาป้ารีบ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 เขาไปฮอดปางพระองค์ พี่น้องเอ้ย
ปลาทางไหนเนาะปลานี่เนาะ
เข้าไปแล้วบาดนี้วัดเพิ่นงามงามแต่ว่าบ่มีคน
ว้าย
อืม
นี่แต่พระ
มีแต่เสียงเว้าอยู่จ้อยจ้อย
อืม
พี่น้อง เสียงเว้าผู้ใดอยากฟังเนี่ยก็กดให้แน่ค่ะให้มันฮอดพันแน่เนี่ยใกล้สิฮอดแล้วเนี่ย
ตะลินเอาไว้นะโซ่ก่อนจ้ะ
ใกล้
แม่
พี่น้อง
แล้วติ
ยืมกันเด้อ
ใกล้แล้วค่ะพี่น้องให้มันฮอดพันแน่
อันนี้เด้อค่ะเลขเจจินดาเด้อ
พอไปฮอดเขาวัดน่ะเสียงมันเบา
อันนี้เงินที่เราเก็บได้เด้อค่ะพี่น้องงวดนี้เด้อค่ะ
เลขนกครับ
พ่อพ่อ พ่อ
จำนี้เด้อ
มันเอิญนี่สิแม่ค่ะ ไม่ค่าลอตเตอรี่มาไม่ค่าลอตเตอรี่มา เสร็จเลยอ่ะมีคนอยู่บ่ค่ะอยู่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 มันว่า อาจะมาเสียงอีหยังเอาบัดนี้เอา
เลี้ยวหาบ่บัดนี้เจ้า
ก็เลี้ยวหา
เสียงนก
อัน สวัสดีค่ะ มาขายรางวัลค่ะ อีพ่ออยู่อยู่อีพ่ออยู่อยู่
นกบ่นกบ่นี่มัน
นก
โอ
ตอบความเว้า
มัน้ตอบ
ย
กับเจ้าเนี่ย
ใคร
ปาด
เสร็จเลยบาทนี่เขาว่าเสียงอยู่ใสเนาะสมาผมมีคน พ่อใหญ่เรียกกับเมื่อตัวเฮ้ยมันบ่มีคนดอก พ่อพ่อ เสียงนกมันห้อง พี่น้อง
มันเอิ้นพ่อมันน่ะ
มันเออหลวงพ่อ
โอ้
มานี่ พอมันเอิ้นบอกว่าพ่อพ่อพ่อ
อืม
ไม่ค่าลอตเตอรี่มาไม่ค่าลอตเตอรี่มามันมา
อืม
นี่บัดนี้ครับพี่น้อง หลวงพ่อก็ห่มผ้าห่มสีเหลืองมาก้มหลังมาออกงอกงอกงอกมาหอด
อืม
เออคือคัก มาก็มาเบิ่งแผงลอตเตอรี่ยายจินดา
เงินที่เจ๊เก็บได้เด้อครับอันนี้ครับเจ้จินดาเก็บได้
เบิ่งจังได มานี่นกแก้วผัดบอกแรกพี่น้องเอ้
19กับ 86แม่มันก็มีแต่นกกับนกตัวนี้เจ๊
ยตายคักปานนี่ มีแต่นกกับนกแม่งมาบัดนี้ถ้าบ่ถึกแรงวันนี้สิเป็นลาบนกกินบ้าง มึงตายว่าแม่เดี๋ยวข่อยเสียเงินหนุ่มควันนี่แหละข่อยเสียเงินอีกแล้วน้ำนกนี่ค่ะพี่น้อง
เออ สิกิน
บ้านนี้หลวงพ่อก็หาตัวเลข แก้วบอกเลขพ่อแน่มันสิออกตัวใด
อืม
กดไล่ไปพี่น้องให้มันฮอดพันไปเนี่ย
โอ้ยได้เป็นหมื่นละเจ้
บ้านนี้พี่น้อง นกแก้วผัดบอกหลวงพ่อ พ่อพ่อพ่อ
อ่ะ
ตัวไหนล่ะบอกพ่อทำไมเพิ่นว่าพ่อสิชื่อลอตเตอรี่นี่68 68 68 68
โอ้
โอ้
คือโพดแต่นกนี่ไหม
68เอามันตรงเลขเงินได้ล่ะเจ้
พี่น้องเอ้
ตรงเลขเงินเลย 68
ยบาทนี่
อืม
หลวงพ่อเพิ่นก็หา68ในแผงลอตเตอรี่ก็บ่มี
อืม
ยืนเคียอยู่
มันอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
นกพะว่า พ่อพ่อพ่อไม่ค่าเสียงไม่ค่าเสียง
แล้วมันจะได้
ป้านกมันก็เว้าเป็นแท้
นกอีหยังมันคือว่าเป็นนะบัดนี้
ฮู้จักฮอดเสียง
แม่ค้าเสี่ยงเอาหมด
ฮอดผู้ขาเสียง
มีอีหลีบ่บัดนี้
ไม่กระเสียงในกระเป๋าอีก
แม่ค้าเสียง
มันได้บัดนี้ คอยกระจกออกมาเนาะ
เออ
อันผู้ขน้อยอันขน้อยบ่ได้เสียง
เออ
FC อันลูกค้าเพิ่นซื้อแล้วในกระเป๋านี่ถ้าเพิ่นบ่จ่ายเงินแล้วอันขน้อยสิเอาให้ปู่จักใบสองใบอยู่ดอกว่าซั่นน่ะเนาะ
อืม
เพิ่นฮู้ว่าผู้ค้าเสี่ยงแหม เขาว่าสิแต่มึงเนาะเขาว่า สิเป็นนำ68มึง มึงไปจะเจ๊มึงไปจะเจ๊เขาว่าสิบัก68สิเขาว่าสิเนาะพี่น้อง มานี่68เพิ่นบ่มีนะอัน เอาอีหยังละให้พ่อบอกพ่อไม่ดูหัวขาวหัวขาวหัวขาวหัว
ลูกค้าบ่
นกแก้วน่ะ
พี่น้องนกแก้ว ตายค่ะ
นกเอี้ยงนกแก้ว
มีแต่เลขกูที่ชื่อ
นกเอี้ยงนกเอี้ยง
หัวขาบ่
65 บ่
กูบ่ได้ขายแท้บัดนี้แมันบ่
กูไม่ได้ขายแท้มีแต่เลขกูที่ชื่อนกเข้ามา
กูก็เสี่ยงไว้หมดแล้วบัดนี้
กูเสียงไว้บ้านแล้ว โบก็หาหกหาอีกก็หาหก
เออ
บ่มีคือเขาพี่น้องอันขน้อยเอาไว้อยู่เฮียนนะปู แต่มีในกระเป๋าขน้อยเจียวให้ดอกปู อันแม่ค้าเพิ่นบ่มีเบิดแล้วบอกพ่อไม่ดูเพิ่นว่า นกเอี้ยงก็เต้นกระดักเวกเวกเวกขึ้นไปขึ้นมาขึ้นไปขึ้นมา นกแก้วเพราะว่า32 32 32
มาบอกหลายตัวแท้เนาะนกแก้วนี่นะ
คือหลายตัวแท้เนาะนกแก้ววัดนี่แหม
มันบ่มีเด้พ่อเพิ่นหาซื้อบ่ได้เนาะ
อยู่วัดใดโนนกนี่คือบอกเลขหลายตัวแต่ว่า
นำไปเถอะเฮาเป็นตาจับใส่กรงมาไว้
ถือกเลขงวดนี้แหละพี่น้อง ถือกเลขงวดนี้แหละสิพาไปพี่น้อง
32 เออ 32 พุ่นน่ะแต่แม่นมันบอกหลายตัว
จะมันถือแต่ไหน มันเพิ่นบอกให้พ่อเพิ่นซื้อ
กระจับเอาตัว68ที่แรกอันนี้เพิ่น
จับเอาตั้งแต่68แล้วพ่อเพิ่นถามมันสิให้ซื้อตัวใด พังบัดนี้พี่ค่ะ
พัง
ข่อยเว้าสู่ฟังก่อนจะเฝ้า
เพนละว่ามันพังแล้ว
ฟังบัดนี้
ไงว่ามันพังแล้วเนาะ
มึงหลังจากนั้นแล้วปู่อัน ก็เฮ็ดวิธีสวดมนต์อยู่เฮือน
อืม
ขอปู่พุทธชง ที่งวดบางแล้วเพิ่นให้97
อ่า
งวดนี้เพิ่นก็ขอเพิ่นใหม่ ก็มาตรงกับ168พี่น้อง
อืม
168บาทนี้เขาสิสอนกันเด้อบาทนี้ เอาทีม
เออก็จะเขาถือไว้เฮ็ดหยัง
ครับกัน มันบ่คือ บาดนี้ เสียงไว้คักแน่บาดนี้เมื่อคืนนี่ เฮ็ดเด็ดเลย ว้ายกับเคลียร์โทรศัพท์เล่นเจ้ยอยู่ ผู้ผัวเข้าไปอาบน้ำ ผู้เมียเขียนกระดาษชวกหด168ใส่หัวมันนอนมันยัดเข้าไป
อ่า
ให้ผัวฝัน
อืมอืม
ฝันอีกแล้ว
ไม่ไล่มาแล้วเด้อบัดนี้
ผัวผู้ขาฝัน
มา
ห้องขับมันเฮี้ยนพี่น้อง
ไม่ไล่มาแล้วเด้อแม่
จนไหลเลยไหลเลย
อืม
ไหลเหลอไหลลงอยู่ในเฮียน กับพ่อปลุกเพราะว่าหยังมันสิฝันจังไดคันปลุกมันสิว่ามันสิขาดตอน
เลขปู่ผู้ชงบ่
เลขปูผู้ช่วง168เอาไปเขียนใส่หัวมันนอนผัวมาคืนนี่
168
มันเกี่ยวพันกับ68หลายกันเลยเอาไปเสี่ยงไว้หัวมันนอนผัวผัวเพิ่นฝันไหลหลัวไหลลวงพี่น้องเอ้ยตีความฝันผัวให้ข่อยแน่ บ้านนี้ฝันว่าจังไหนฮู้บ่ ข่อยเว้าซะก่อนเจ้าจังฮู้ <laughs> ผัวเพิ่นฝันว่า ผู้มีคนน่ะ ห่อเงินมาให้เพิ่นเพิ่นว่า
เออค่ะ
คนน่ะหลายหลายเพิ่นว่าสิญาติเอาห่อเงินน้ำเพิ่นเพิ่นบ่ให้ ห่อน่ะห่อเงินบ่ได้ใส่กระสอบบ่ได้ใส่อีหยัง ห่อคือกันกับห่ออันข้าวมันไก่นี่มัน <laughs> เปิดออกมาเงินเป็นสไลด์อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะค่ะ เปิดออกมาเงินเป็นสไลด์เพิ่นเราก็ว่าคนสิหุ่มเอาน้ำเพิ่นหลาย เพิ่นเลย เอาไปฝังลงขี้ดินครับพี่น้อง
โอ้ครับ
นี่แหละ เพิ่นเลยห้องยันคนมาลักเอาไปฝังลงขี้ดิน
อืม
เอาบัดนี้เจ้จินดาสิรับโทรศัพท์พี่น้องเฮามาเปลี่ยนมุมบัดนี้
มันเป็นจังได
อ๋อก็
จินดาพี่บ้าสิรับโทรศัพท์
ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ครับผม
เนาะค่ะเนาะ นี่แหละอย่าฟ้าวเขามาให้เราไปนี้ไปเบิดละเห็นบ่ล่ะกันข่อยเว้าตัวเลขกับมันไปเบิดแล้ว
โอ้ ย เอ้ย เอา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 
เจ้าอย่าเฝ้าไปเพิ่นน่ะถามหาตัวเลขนำข่อยบัดได้แล้วก็ไปเบิดเดี๋ยวนี้เบิดละเด้นี่
เอาสรุปคลิปนี้มีเลขนกบัดนี้ที่แรกคือเลขนก เนาะ
บ่มันเป็นเลขข่อยแล้วข่อยสิซื้อ68เออ
เอาเขียนเลขเจ้ารถเนาะ
แม่นแล้วเลขข่อย